สวัสดีค่ะ พี่ต้อยลั้ลลา Thailand พี่ต้อยได้ยินเสียงนกกวักอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องเดินไปตะบนคะนา อุ้ยตัวขาวว่าเห็นละ เฮ้ยเห็นหัวมันด้วย เดี๋ยวเราไปนั่งดูบนคะนากัน เนี่ย เห็นเลยนะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ เขาออกมา เนี่ย นี่ค่ะ เห็นชัดเลย ดูใกล้ๆดีกว่า เอามาใกล้ๆ ลมเย็นสบาย โอ้ย โอ้ย ชัดมากเลยค่ะ ร้องใหญ่เลยอ่ะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย สีขาวดำ ร้องตลอดเลยค่ะ เดี๋ยวพี่ต้อยขึ้นไปดูใกล้ๆก่อน เดี๋ยวพี่ต้อยขึ้นไปดูใกล้ๆเขาหากินไง นี่ค่ะ เห็นชัดเลยอ่ะ หลบแล้ว หลบแล้ว เดินไปแล้วค่ะ เดินไปแล้ว นี่ค่ะ เดินอยู่อะค่ะ นี่ค่ะ เขามาอยู่ตรงนี้อะค่ะ เมื่อกี้อยู่ไกลพี่ต้อยนิดเดียวเองนะ เนี่ย อยู่ตรงนี้อะ เห็นนะคะ เขาโผล่หัวขาวๆมาน่ะ เนี่ยค่ะ โผล่หัวขาวๆอะ ป่าหญ้าเขียวอะค่ะ เนี่ยหัวขาวๆอะค่ะน่ะ อยู่กลางป่าหญ้า เอ๊ย หญ้า ต้นข้าวอะเนี่ย เด่นเลยค่ะ หือ ลมเย็น เนี่ยเขาร้องอยู่กลางกอ ต้นทุ่งนาค่ะ ไม่ยอมโผล่หัวมา ร้องอยู่ตรงเนี้ยค่ะ ใกล้ๆเนี่ย แต่ไม่ยอมออกจากกอหญ้ากอข้าวอะ นะคะ เริ่มเดินออกมาแล้วค่ะ อยู่กอหญ้าที่สูงๆ เอ้ย กอข้าวนั่นๆเห็นหัวละ เดินออกมาแล้ว นั่นเห็นหัวขาวๆอะ อ่า อืม เห็นหัวขาวๆอะค่ะ นกกวัก เดินมาแล้ว เดินมาแล้ว แต่เขาจะกลัวคนนะนะ เขาไม่ค่อยให้ใครเห็นนะ เห็นไหมคะน่ะค่ะ ขาวดำอะ มีขวาด นั่นค่ะ นั่นค่ะ ขาวๆนะคะ ขาวดำอะ ชะโงกดูใหญ่เลยน่ะ น่ะ อยู่ในทุ่งนาค่ะ ชะเง้อชะแงใหญ่ นี่ค่ะเดินอยู่นะ น่ะ เห็นไหมคะ สวยจะสีขาวดำสวย ดู ไม่ยอมมา เดินหลบๆ เดินหลบๆอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ หาอะไรกินไปไม่ยอมออกมาโชว์ตัว หวงตัว นี่ค่ะเดินออกมาทางนี้แล้วค่ะ เห็นไหมคะน่ะค่ะ นั่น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  หัวขาวๆ นี่ใกล้มาแล้ว นี่ค่ะ เข้ามาตรงนี้แล้วนี่ ขาวดำสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ร้องใหญ่เลยอะ หลบพงหญ้าอีกแล้ว ดูค่ะ ตัวนี้สวยเลย ไปทางโน้นตัวนะ มีสองตัวนะคะ นี่สวยมากเลย เขาจะกลัวคนนะคะ จะพยายามหลบ ข้าวอะค่ะ ต้นข้าว ก็จะพยายามหลบอะ อืม สวยมากเลยค่ะ ขาวดำสวยมากเลย นี่ค่ะ ร้องอยู่นะคะ จะไปละ นี่ค่ะ อยู่ในกอข้าวตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยตัวเหมือนไก่เลยค่ะ ขาวดำสวยมาก แต่เขาจะไม่ค่อยให้คนเห็นนะ ระงมเลยค่ะเนี่ยค่ะ พี่ต้อยจะดักดู เนี่ยร้องอยู่ในกอข้าวตรงนี้ค่ะ ใต้ต้นกระถินแห้งเนี่ย นกกวักเขาเป็นสัตว์คุ้มครองนะคะ เขาก็อยู่ตามที่มีแหล่งอาหารน่ะ มีน้ำมีอะไรให้กินแล้วก็เขาก็ชอบอยู่ตามกอหญ้า แต่ถ้าคนไปเจอหรือรบกวนนะ เขาก็จะย้ายถิ่นไปเรื่อยๆนะ ลูก ลูกเขาเหมือนเขาตัวลูกใหญ่กว่าลูกไก่อะ ลูกเจี๊ยบรุ่นๆนะคะ แต่สวยค่ะ สวยยาวสีขาวดำ เนี่ยอยู่ในกอหญ้าตรงนี้เนี่ย ไม่ยอมออกกอข้าว เมื่อก่อนเขาจะอยู่นู่นริม พอไม่มีต้นข้าว แต่ตอนนี้มีต้นข้าวเขาก็จะมาลงอยู่ตามในทุ่งนานี้ค่ะ ตามต้นข้าวเนี่ย ไม่ยอมออกมาร้องอยู่ในกอข้าวเนี่ยค่ะ ระงมเลยเนี่ย เห็นแล้วค่ะนั่นค่ะ ขาวดำเดินออกมาแล้วค่ะนั่นค่ะ ตัวกำลังรุ่นสวยมากเลยค่ะเนี่ยค่ะ เห็นคอแล้วนั่นไง อุ๊ยชะเง้อแล้วนี่สวยมากเลยค่ะ สีขาวดำ คอยาวเลย นี่ค่ะเดินอยู่ หลบเข้าไปอีกแล้ว โอเคนะคะ ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก เราจะสู้โควิดไปด้วยกัน พี่ต้อยก็พามานั่งดูนกกวักเนี่ยโผล่หัวมาอีกแล้ว <laughs> นะคะ เนี่ยร้องอยู่ อยู่ร้องอยู่ โอเคนะคะ พี่ต้อยบ๊ายบาย ดูแลสุขภาพกันนะคะ Thank you for watching. Bye นกกวักอยู่กอกอข้าวกอเนี่ยค่ะ ซุ่มดูไม่ยอมห่วงตัวจริงๆเลย บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ สวัสดีค่ะ จะถ่ายชัดๆสักหน่อยไม่ยอมออกมา